ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาต่อจากคลิปที่แล้วกันนะครับ ก็จากคลิปที่แล้วเนี่ย นะครับ เราก็ จะสรุปได้ว่านะครับ ถ้าในกรณีที่เป็นค่ากำลังไฟฟ้า1เฟสนะครับ single phase เนี่ยเราก็จะสรุปได้ว่า P เนี่ยเท่ากับ U คูณกับ I นะครับ cos phi นะครับ หรือก็คือ S นั่นแหละนะครับ S cos phi นะครับ Q ก็เท่ากับU คูณกับ I sin หรือ S sin phi นะครับ และก็ S นะครับไฟฟ้าปรากฏกำลังไฟฟ้าปรากฏนะครับ ก็คือ U คูณกับ I นะครับ หรือถ้ามองในรูปของเป็น complex นะครับ ก็คือมีทั้งขนาดและทิศทางเนี่ยจะต้องเป็น U คูณกับ I แล้วก็ คูณ U คูณด้วยกับ I conjugate นะครับ conjugate นะครับ แต่ถ้ากรณีที่เป็นวงจรไฟฟ้ากระแสสลับเราก็เอารูท3คูณเข้าไปในสมการได้เลย ครับก็จะเป็นกำลังไฟฟ้าของในกรณีที่เราใช้ไฟ3เฟส นะครับโอเค ตัวต่อไปที่เราติดค้างไว้นะครับ ก็คือในกรณีที่เราต้องการทำโจทย์ที่เกี่ยวกับ ค่า power factor นะครับ หรือ ค่า cos phi นะครับที่เราค้างไว้ตรงนี้นะครับ ค่า power factor นะ หรือตัวย่อว่า PF เนี่ยนะครับ power factor หรือ cos phi เนี่ยก็คือตัว phi ตัวนี้ก็คือมุมต่างเฟสระหว่างแรงดันกับกระแส นะครับ ซึ่งตัวค่า power factor เนี่ย ก็คืออัตราส่วนระหว่าง P กับ S เลยนะครับ cos ก็คือชิดมุมข้ามฉากนะครับ ก็คือ P ส่วนด้วย S นะครับก็คืออัตราส่วนระหว่างกำลังไฟฟ้าจริง นะครับ หารด้วยกำลังไฟฟ้าปรากฏ ครับก็คือ P ส่วน S นะครับ ซึ่งค่า cos phi เนี่ยก็จะมีค่าไม่เกิน1นะครับ cos phi มีค่าไม่เกิน1นะครับ cos 0ก็ได้0นะครับcos 0ได้1นะครับ cos 0ก็ได้1นะครับ ก็คือยิ่งมุมตัวนี้ยิ่งน้อยนะครับ ก็จะได้ใกล้ใกล้1นะครับ cos 0ก็จะได้1นะครับ คราวนี้เนี่ยเราโอเคเราจำภาพนี้ไว้นะครับ ก็คือ มี P มี Q มี S มีมุมนะครับ แล้วก็เรารู้แล้วว่า ถ้า cos เป็น0เนี่ยหรือ cos ใกล้เคียง0นะครับ จะมีค่าเท่ากับ1นะครับ ก็พูดง่ายๆคือ กรณีที่อย่างนี้นะคล้ายๆอย่างนี้นะครับ นะ ยิ่งมีค่า ใกล้ศูนย์เท่าไหร่เนี่ยนะครับ cos ก็จะใกล้1นะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวกลับมาว่ากันอีกทีนะครับ เราเอา basic เบื้องต้นก่อนนะครับ ก็คือถ้าเราดูเรื่องของค่า power factor นะครับ นะ ค่า power factor เนี่ยก็คือค่า cos phi นะครับพวกเราดูในบทที่ 8 นะครับ ก็คืออัตราส่วนระหว่าง P ส่วนด้วย S นะครับ ก็ ตามสามเหลี่ยมนี้เนาะ ก็คือ S นะก็คือกำลังไฟฟ้า ที่เกิดขึ้นจาก P รวมกับ S โทษที P รวมกับ Q ในรูปแบบของเวกเตอร์นะครับ ก็ cos ก็คืออัตราส่วน P ส่วนด้วย S หรือถ้ามองเป็นหน่วยก็คือวัตต์ส่วนด้วย VA นะครับหรือขนาดใหญ่ขึ้นก็จะเป็นกิโลวัตต์หารด้วยกิโล VA นี่ นะครับ ถ้าเราต้องการหาวัตต์นะครับก็แค่เอาย้ายข้างธรรมดานะครับหาวัตต์ก็ย้ายข้าง VA ไปคูณ cos นะครับ นะหรือก็คือ S cos นั่นแหละนะครับก็คือสูตรดั้งเดิมเรานั่นแหละนะครับ S VA ก็คือ S cos P นะครับหรือต้องการหา VAR นะครับเราก็หาได้นะครับก็คือ VA sin ใช่ไหมครับ Q อันนี้ก็คือ Q ก็คือ Q ก็เท่ากับ S sin ใช่ไหมครับ หรือ VA sin phi นะครับหรือมองในรูป tan ก็ได้นะครับ tan phi ก็เท่ากับข้ามมุมข้ามชิดใช่ไหมครับข้ามมุมก็ Q ข้ามมุมหารด้วยชิดมุมก็คือหารด้วย P ใช่ไหมครับ ถ้าหา Q ก็ย้ายข้างธรรมดา Q ก็เท่ากับย้าย P ไปคูณ tan ก็เป็น P tan P นะครับก็จะได้เป็น P ก็หน่วยเป็นวัตต์นั่นแหละครับก็คือวัตต์ tan phi เรามาดูตัวอย่างนะครับ นะตัวอย่างนะครับจงหาค่า power factor ของโรงงานแห่งหนึ่ง นะครับที่ใช้ระบบ3เฟสคราวนี้โจทย์บอกว่าใช้3เฟส นะครับ380โวลต์มีค่ากระแส980แอมป์ ครับพูดง่ายๆคือเรามองโรงงานนี้เหมือนโหลด ก้อนหนึ่งนะครับเหมือนโหลดตัวนี้ นะครับที่เราต้องจ่าย แรงดัน380โวลต์ให้แล้วมันก็กินกระแส980แอมป์ นะครับโจทย์ให้ค่ากำลังไฟฟ้ามาว่า400วัตต์ นะครับให้ P มา ว่า400วัตต์400กิโลวัตต์ ครับเรารู้แล้วว่า cos phi หรือค่า PF เนี่ยนะครับตัวนี้ค่า PF นะ เท่ากับ P ส่วนด้วย S นะครับ P เรารู้ละ400นะครับเหลือ S นะครับซึ่ง S เนี่ยถ้าเป็นไฟฟ้ากระแสสลับนะครับก็คือ S เท่ากับอะไรครับก็คือ root 3 U คูณกับ I ครับ S เนี่ยคือกำลังไฟฟ้าที่เอา U คูณกับ I เลย นะครับ U คูณกับ I นะครับก็จะได้เป็น root 3คูณ U ก็คือ380กระแสก็คือ980ก็จะได้ S มาแล้วก็คือ645 kVA นะครับแล้วก็ เราก็มาแทนค่าใน สมการเลยก็คือ power factor หรือ cos phi เท่ากับ P ส่วน S ก็คือเอา40 400ก็คือ400กิโลวัตต์นะครับหารด้วย645 kVA นะครับก็จะได้ 0.72 นะครับ 0.72 นะ ครับ 0.72 นะครับก็อันนี้ก็คือเป็นการหาค่า power factor ซึ่งค่า power factor เนี่ยมันก็จะสะท้อนหลายๆอย่างนะครับทั้งค่า P ค่า S ทั้งมุมทั้ง Q อะไรเงี้ยทั้งหมดนะครับก็จะมีความสำคัญ ในทางด้านไฟฟ้าเนี่ยไฟฟ้ากระแสสลับนะครับก็จะมีความสำคัญครับ โอเค เรามาดูในหัวข้อถัดไปนะครับก็จะเป็นหัวข้อ การแก้ power factor นะครับการแก้ power factor นะครับเราจะแก้ power factor ไปทำไมนะครับเรามาดูในรูปนี้ นะครับเราดูรูปนี้นะครับเรารูปนี้ก็คือเป็นรูปของสามเหลี่ยมกำลังนั่นแหละนะครับก็มี2รูปซ้อนกันนะครับก็คือจะมี Q ค่าหนึ่ง Q1 ค่าหนึ่ง Q2 ค่าหนึ่งนะครับเราดูรูปใหญ่ก่อน นะครับดูรูปใหญ่ก่อนก็คือรูป Q1 นะครับดูรูปใหญ่รูปนี้ก่อน นะครับการแก้ power factor เนี่ย นะครับก็คือเราต้องการพยายามให้ค่า cos phi เนี่ยหรือ PF เนี่ยนะครับ หรือ PF เนี่ย มันใกล้เคียง1นะครับใกล้เคียง1นะครับใกล้เคียง1หรือ phi เนี่ย ใกล้เคียง0นั่นเองนะมุมมัน นะครับมุมมันน้อยๆนะมุมมันใกล้เคียง0นั่นเอง นะครับซึ่งทำไมเราถึงต้องอยากให้มุมใกล้เคียง0หรือค่า cos phi เท่ากับ1นะครับก็คือถ้าเรามันเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับถ้ามุมมันยิ่งเล็กๆเหมือนค่า phi 2เนี่ยมันเล็กกว่า phi 1ใช่ไหมครับเราจะเห็นว่า ค่า s เนี่ย มันน้อยลง s 2เนี่ยมันมีขนาดที่น้อยลง นะครับในขณะที่ p มันเท่าเดิม นะครับซึ่ง P เนี่ยมันคือกำลังไฟฟ้าจริงที่เราเอาไปใช้ในการสร้างกำลังเช่นสร้างทอร์กหรือว่าสร้างอะไรก็แล้วแต่ นะครับที่ทำให้เกิดงานที่เราสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ หรือมองอีกในแง่หนึ่งก็คือเหมือนกับว่า นะครับตัว Q ตัวนี้มันคือเหมือนกับเป็น loss ส่วนหนึ่ง ที่เกิดขึ้น นะครับก็คือเราไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์มันมากนัก นะครับเราไม่ได้เอาไปมันไปใช้ประโยชน์มาก นะครับในขณะที่ P มันเท่าเดิมซึ่งตรงนี้เราเอาไปใช้ประโยชน์ นะครับเราก็จะพยายาม เราจะเห็นว่าตัว S1 เนี่ยนะครับเราดู S1 ก่อน นะครับซึ่งมีขนาดยาวกว่า S2 เยอะมากเลยนะครับมีขนาดยาวกว่า นะครับอันนี้คือ S1 เนี่ยมันคือกำลังไฟฟ้าที่การไฟฟ้าหรือว่าแหล่งจ่ายมันต้อง จ่ายมาให้กับโหลด นะครับเพื่อที่จะให้เกิดเป็นพลังงานที่สามารถขับเคลื่อน โหลดได้ นะครับหรือทำให้โหลดมันทำงานได้ power ตามที่ต้องการได้ นะครับ นะ ครับนั่นหมายความว่า S1 เนี่ยมันคือ พลังงานที่เราต้องจ่ายเข้าไปให้มันนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราสามารถลด S1 ให้เล็กเท่า S2 ได้เนี่ยหมายถึงว่าพลังงานที่เราจะต้องจ่ายให้กับ โหลดตัวนั้นเนี่ย นะครับมันก็จะน้อยลงในขณะที่ power เนี่ยมันก็ เท่าเดิมใช่ไหมครับคงที่เท่าเดิม นะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเรามองอีกด้านหนึ่งก็คือเหมือนกับว่ามันมีประสิทธิภาพมากขึ้นอ่ะก็คือเหมือนกับว่าเราจ่าย power เข้าไปให้มัน น้อยลง นะครับแต่ว่าเราก็ยัง ได้กำลังที่เราไปใช้จริงๆเนี่ยเท่าเดิมอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นมันมีวิธีเดียวที่เราจะทำให้ S1 เนี่ยกลายมาเป็น S2 ได้หรือ พูดอีกในหนึ่งก็คือทำให้ cos phi เนี่ยมันเท่ากับ1ใกล้เคียง1นะครับลดลง ให้ใกล้เคียง1หรือมุมเนี่ยมันลดลงใกล้เคียง0ครับมีวิธีเดียวก็คือเราต้องมาปรับที่ตัว Q ตัวนี้ นะครับ Q1 กับ Q2 ตัวนี้ นะ Q1 กับ Q2 นะครับ ก่อนที่เราจะไปปรับ Q1 กับ Q2 เนี่ยอาจารย์อยากจะให้เราดูอีกเหตุผลหนึ่งแล้วกันนะครับดูอีกเหตุผลหนึ่งนะครับว่าทำไมโรงงานอุตสาหกรรมเขาถึงต้อง มาดูเรื่องการปรับค่า power factor นะครับ อันนี้อาจารย์ขออนุญาตยก จากในเว็บของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ ก็ เหมือนที่บอกเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับก็คือว่า ถ้ามุมของเราเนี่ยมันกว้างมากนะครับมุมของตัวนี้มันกว้างมาก นะครับเป็น S1 นะครับนั่นหมายความว่า cos e เนี่ยมันมีค่าต่ำนะครับมันมีค่าต่ำต่ำกว่า1ต่ำ จะเป็น 0.5 อาจจะเป็น 0.7 0.4 อะไรเงี้ยนะครับถือว่ามีค่าต่ำนะครับกรณีที่มันมีค่าต่ำ S1 มันจะเยอะ มันจะมีขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นการไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะนะครับการไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะต้องจ่ายไฟให้กับโหลดหรือว่าให้โรงงานเราเนี่ยสูงขึ้นถูกไหมครับเพื่อที่จะ ทำให้ P ของเราเนี่ยมันเท่านั้นอะเท่าให้เราสามารถที่เอางาน เอา P เนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้ เท่าเดิมนะครับ เมื่อการไฟฟ้าต้องจ่ายกำลังไฟให้เราเยอะขึ้นกว่าเดิมนั่นหมายความว่าการไฟฟ้าเนี่ยจำเป็นต้องเพิ่มขนาดของอุปกรณ์จำหน่ายแล้วก็ อุปกรณ์ส่งไฟฟ้าให้สูงขึ้นเพื่อรองรับปริมาณพลังงานไฟฟ้าส่วนที่ไม่จำเป็น นะครับหรือ reactive นะครับกิโลวาที่เกิดขึ้นอันไม่มีผลดีต่อประเทศชาติโดยรวม นะครับก็อย่างที่อาจารย์บอกนะครับก็คือว่าไอ้ตัว Q ตัวนี้มันเหมือนเป็น loss นะครับเป็น loss ส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับถ้าเราสามารถลดได้เนี่ย นะครับมันก็จะทำให้การไฟฟ้าเราไม่ต้องจ่าย S1 เยอะๆใช่ไหมครับ จ่ายแค่ S2 พอก็สามารถ เอากำลังไฟฟ้าไปใช้งานได้เหมือนเดิม นะครับ นะครับอีกอันนึงก็คือนะครับที่โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเขา ต้องทำเพราะว่ามันก็จะมีกฎอยู่อันนึงนะครับที่การไฟฟ้าเนี่ยเขากำหนดมาว่านะครับถ้าโรงงานของเราเนี่ยนะครับมีตัวประกอบกำลังหรือค่า cos phi เนี่ยต่ำกว่า 0.85 นะครับต่ำกว่า 0.85 0.7 0.5 อะไรเงี้ยถือว่าต่ำหมด นะครับ จะต้องเสียค่าตัวประกอบกำลังไฟฟ้าในอัตรา 56.07 บาทต่อกิโลวัตต์ พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าโรงงานของเราเนี่ยนะครับมีค่า cos phi เนี่ย นะครับต่ำกว่า 0.85 เนี่ยเราจะต้องเสียเงินส่วนต่างให้การไฟฟ้าละ นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งที่โรงงานเนี่ยก็ต้องมาแก้ค่า power factor นะครับหรือแก้ค่าตัวประกอบกำลังไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ให้มีค่า cos phi เนี่ยให้ใกล้เคียงหนึ่งหรือมุมตรงนี้มันใกล้เคียงศูนย์นั่นเอง นะโอเคคราวนี้เรามาดูวิธีการแก้นะครับเรามาดูรูปนี้ นะครับดูรูปเดิมเลยนะครับ ก็คือเราจะเห็นว่า Q1 นะครับ Q1 ก็คือ ก่อนแก้ค่า power factor ก็คือยังมีค่า Q สูงอยู่ นะครับ Q1 นะครับมีค่าเท่ากับ P คูณกับ tan P1 นะครับก็ เมื่อกี้เนาะที่อาจารย์เขียนให้ก็คือ tan phi 1เท่ากับอะไรครับเท่ากับ tan เท่ากับค่ามุมใช่ไหมครับ Q ค่ามุมชิดมุมก็คือ P 1 Q1 P1 นะครับเพราะฉะนั้น Q1 ก็เท่ากับย้ายข้าง P1 ไปนะครับ P1 tan ก็ได้ P1 นะครับจริงตัวนี้คือ P1 tan P1 นะครับซึ่ง P1 กับ P2 เท่ากันนะครับ P1 กับ P เท่ากับ P1 เท่ากับ P2 นะ เท่ากัน power ที่เราต้องจ่ายโหลดเท่าเดิมแต่ว่าเราไปลด Q นะครับเช่นเดียวกัน Q2 ก็เท่ากับ P คูณกับ tan phi 2นะครับ ขนาดของ VAR นะครับเวลา เราต้องการที่จะลดค่า Q ในส่วนมากเนี่ยเขาจะ เพิ่มค่า capacitor เข้าไป นะครับเพิ่มค่า capacitor เข้าไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรากลับ ไปย้อนหน่อยนะ เพราะว่า เราดูตัวอย่างนะครับกรณีที่เป็นค่า กรณีที่เป็นโหลดที่เป็น C เนี่ย นี่โหลดที่เป็น C เนี่ยนะครับกำลังไฟฟ้าโหลดที่เป็น C เราจะเห็นว่า ค่า Q เนี่ยมันจะเป็นลบครับมันจะเป็นลบถ้าเราอยากจะ ลดค่า Q เนี่ย เราก็จะมักนิยมที่จะใส่ C เข้าไป นะครับมันก็จะทำให้ค่า Q นี้มันลดลงกลับมาที่เดิมนะ นะเราก็พยายามใส่ C เข้าไปนะครับเพื่อที่จะทำให้ค่า Q2 ลดลงนะครับเพราะฉะนั้น ขนาดของ VAR เนี่ยนะครับของ capacitor ที่ต้องใช้เนี่ย นะครับก็จะเท่ากับ P นะครับคูณด้วย tan 1ลบ tan 2นะครับก็คือเอา Q 1นะครับ Q1 ลบด้วย Q2 อะไรนะ ขนาดที่ต้องใช้ก็คือตรงนี้เนาะที่เราต้องใส่ไปแล้วมันลดลงมานะครับก็คือ Q1 ลบด้วย Q2 นะครับซึ่ง Q1 ก็คือP tan นะครับ P tan P1 นะครับลบด้วย P tan P2 แล้วก็ดึง P ออกไป นะครับดึง P ออกมานะครับก็เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ นะครับดูโจทย์ นะ ซึ่งพอเราได้ QC แล้วนะครับถ้าเราอยากจะหาค่า C นะครับเราก็หาได้จากสมการที่เหมือนกับเราตอนเราเรียนตอน บทที่ 6 บทที่ 7 เลยครับก็คือ QC เนี่ยก็เท่ากับ U ยก กำลัง2ส่วน C หารด้วย XC นะครับแล้วก็ซึ่ง XC เนี่ยเท่ากับ1ส่วน2 pi FC นะครับถ้าเราอยากจะหาค่า C กับ ครับเราก็สามารถหาได้อย่างนี้ นะครับโอเคเรามาดู โจทย์นะครับอย่างเช่นตัวอย่างที่5นะครับ โหลด 600 kVA นะครับหน่วยเป็น VA อย่างเงี้ยเราก็รู้เลยว่านี่คือ S นะครับ มีค่า power factor เท่ากับ 0.75 นะครับ 0.75 ก็คือ cos phi เลย ครับอย่างเงี้ย power factor 0.75 โดนไหม นะครับโดนนะครับต่ำกว่า 0.8 เนี่ยเสียค่านะครับเสียค่าส่วนต่าง นะเพราะฉะนั้น เนี่ยเขาก็จะบอกว่าผู้ใช้ไฟเนี่ยก็ต้องปรับค่าให้มีค่ามากกว่า 0.5 เนี่ยสามารถที่จะทำให้ผู้ใช้ไฟสามารถประหยัดไฟได้นะเพราะว่าถ้าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับเขาจะ คิดค่ากิโลวัตต์ด้วยคิดค่า Q ด้วยนะครับก็คือคิดส่วนต่างตรงนี้ด้วย นะโอเคเรากลับมานี่นะครับโหลดขนาดเท่านี้นะครับมีค่า power factor เท่านี้ ถ้าต้องการแก้ power factor ให้มีค่าเป็น 0.9 นะครับเราต้องการแก้ให้มันพ้น 0.85 นะแต่โจทย์บอกว่าให้เป็น 0.9 เราจะได้ไม่ต้องเสียค่าส่วนต่างส่วนนี้ให้กับการไฟฟ้า นะครับอ่ะเราก็คิดเลยนะครับ อ่ะโหลดนะครับเท่ากับ 600 kVA นี้ก็คือ S นะครับอ่ะกิโลวัตต์นะครับก็คืออะไรครับกิโลวัตต์ก็คือ วัตต์ก็คือS คูณกับ cos theta ใช่ไหมครับ หรือ cos phi นะครับ นะก็คือเอา600นะครับ600ก็คือ S คูณด้วย cos theta นะครับอย่าลืมสูตรนะครับ ดูจากสูตรข้างบนก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับวัตต์นะย้ายข้างธรรมดานะครับวัตต์ก็เท่ากับ VA คูณ cos phi นะครับ หรือ S คูณ cos phi นั่นเอง นะครับ S คูณ cos phi ก็เราก็จะได้กิโลวัตต์เนี่ยเท่ากับ450นะอันนี้ผมดูในนี้เลยนะครับไม่ได้ทำให้ดูนะครับก็คือดูจากในตัวอย่างเลยนะครับเดี๋ยวในแบบฝึกหัดเดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนะครับก็จะได้เป็นกิโลวัตต์ นะครับค่า power factor 1นะครับก็คือยังไม่ได้แก้เนี่ย 0.75 นะครับ 0.75 ก็คือถ้าเราอยากจะหามุมกลับเนี่ยก็คือ หามุมของ phi 1นะครับก็คือ arc cos 0.75 ก็จะได้มุม 41 นะครับมุม 41 มุม 41 นะครับแต่เมื่อแก้แล้วเนี่ยเราต้องการ 0.9 นะครับเรา arc cos 0.9 เนี่ยเราจะได้ 25 มุม 25 มุมใหม่เป็น 25 ประมาณนี้ นี่ประมาณนะครับ อันนี้ก็คือ Q1 นะอันนี้ก็คือ Q2 คือ Q ที่เราแก้ นะครับมันได้มุมเหลือ 25 อันนี้มุม 41 นะครับเราก็ใช้สมการนี้เลยนะครับก็คือ Q เท่ากับ P นะครับ Q เท่ากับ P แล้วก็ tan P1 ลบ tan P2 นั่นเองนะครับก็จะได้ P ก็คือเท่าไหร่ครับ P ก็คือ 450 นะครับแล้วก็ tan ก็คือเอามุมของ1ลบ2ก็คือเอา 41.4 นะครับลบด้วย tan 41.4 ลบด้วย tan 25.84 นะครับ tan 41.4 นะครับลบด้วย tan 25.84 นะครับก็จะได้180นะครับKVA พูดผิด KVAR นะครับ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ หาค่า C ที่มีขนาดเท่ากับ 180 kVAR นะครับมาใส่นะครับ ก็จะทำให้ค่า power factor เนี่ยปรับให้เป็น 0.9 ได้นะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องเสียส่วนต่าง กับการไฟฟ้าตรงนี้ เราไปดู โจทย์นิดนึงนะครับ เกี่ยวกับ power factor อีกตัวนึง เรามาดูข้อ 9 นะครับ ข้อ 9 จงหาค่า power factor ข้อ 9 ข้อ 10 เอามาไว้ใน ข้อ 9 นะครับ จงหาค่า power factor ของโรงงานที่ใช้ระบบ 3 เฟสนะครับ กระแส ครับก็เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือ ค่า power factor หรือ PF เนี่ย ก็เท่ากับ cos C ใช่ไหมครับ ค่า power factor เนี่ยมันก็คือ P ส่วนด้วย S นะครับ มันคืออัตราส่วนระหว่าง P ส่วนด้วย S นะครับ ซึ่ง P เนี่ยโจทย์บอกมาแล้วว่าคือ 350 กิโลS เท่ากับอะไรครับ S ก็เท่ากับS ก่อนก็ได้ S เท่ากับ U คูณกับ I ใช่ไหมครับ แต่ในนี้เขาบอกว่าเป็น 3 เฟส เพราะนั้นเราต้องติด root 3ด้วย นะครับ ก็จะเป็น S เท่ากับ root 3 U คูณกับ I ครับ ซึ่งเท่ากับ root 3 U ก็ 380 I ก็ 200แล้วก็กดเครื่องคิดเลขนะครับ root 3 คูณ 380 นะครับ ก็คือแรงดัน คูณ 200 ก็จะได้เป็น 131.635 131.635 เป็น K นะครับ เอา 131.635 KVA นะครับ S ก็คือ V คูณกับ A ก็คือหน่วยก็ KVA ก็เอา KVA ไปแทนข้างบนนะครับ ก็จะได้เป็น power factor ก็คือ PF ก็จะเท่ากับ 350 ครับตัวนี้เนาะ K ตัด K ไปนะครับ เอาเฉพาะตัวเลขมาก็ได้ 131.635 350 หาร 131.635 นะครับ เราก็จะได้ PF เท่ากับ 2.65 นะครับ ซึ่งเป็นไปได้นะครับ เป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่า PF เนี่ยมันเท่ากับ cos theta นะครับ ซึ่งมันจะมีค่าอยู่ระหว่าง 0 ถึง 1 ใช่ไหม0 ถึง 1 นะครับ ซึ่งถ้ามันได้ PF 2.65 เนี่ยแสดงว่าไม่สามารถคำนวณได้นะครับไม่สามารถที่จะคำนวณได้นะครับ โจทย์อาจจะค่าที่ให้มาอาจจะผิดนะครับ เพราะฉะนั้นการปรับปรุงค่า power factor เนี่ยก็ไม่สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่า PF เนี่ยมันผิดนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเราจำสามเหลี่ยมกำลังไฟฟ้าได้นะครับ ตัวนี้ก็ S เนี่ยจะประกอบไปด้วย P บวกกับ Q นะครับ เพราะฉะนั้น S เนี่ยมันจะต้องมีขนาดที่ใหญ่กว่า P นะครับ แต่อันเนี้ยเป็นข้อนี้เนี่ย P เนี่ยเรามีขนาดใหญ่กว่านะครับ ก็คือ 350 แล้วก็ S มีขนาดแค่ 131 เองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วค่า power factor ที่ออกมาเนี่ยก็เลย 2.65 นะครับ ซึ่งไม่ถูกต้องนะครับ ก็อาจจะตอบว่าไม่สามารถคำนวณได้นะก็ไม่สามารถคำนวณได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างของการทำโจทย์ในข้อที่ 9 ที่ 10 นะครับ ในแบบฝึกหัดที่ 8 นะครับ ก็ลองกลับไปทำดูนะครับ สวัสดีครับ